Studio นะคะ ให้เรามากดตรงคำว่า YouTube Studio นะคะ ดูที่เมาส์นะคะ กดเข้าไปนะคะ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าช่องหน้าจอเรานะคะ เออแล้วทีเนี้ยการที่เราจะไปปลดประแจนะคะ เมื่อกี้ที่ พี่ พี่ๆเพื่อนๆเพื่อนเข้ามาในไลฟ์สดแล้วถามนะคะ ไม่ได้ตอบเพราะว่าหาไม่เจอ ตอนนี้เราก็หาเจอแล้วนะคะ เรากดไปที่ตัวฟันเฟืองคำว่าตั้งค่านะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ การตั้งค่าของเราเนี่ย เราก็เลื่อนลงไปนะคะ ที่คำว่าชุมชนนะคะ นี่คำว่าชุมชนเลยนะคะ ชุมชนแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะมีอะไรให้เราอ่านบ้างนะคะ มีคำว่าตัวกรองอัตโนมัติ ค่าเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ค่าเริ่มต้นใช่ไหมคะ หลักเกณฑ์ของช่องอะไรพวกนี้เราก็ไปกดดูเนาะ แล้วทีเนี้ยการปลดประแจก็คือให้มาดูตรงนี้นะคะ ใต้ๆนี่ก็จะมีรูปเพื่อนๆนะคะ ที่เราใส่ประแจให้จะเป็นผู้ดูแลมาตรฐานนะคะ เลื่อนลงไปนี่ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าเพื่อนอยากปลดประแจง่ายนิดเดียวก็คือเพื่อนกดเครื่องหมาย กากบาทตรงหน้าช่องของเพื่อนแต่ละคนออกได้เลยนะคะ กดออกได้เลยก็เป็นการปลดประแจนะคะ ปลดที่หลังบ้านนะคะ อันนี้อันนี้เพิ่งหาเจอนะคะ เมื่อกี้นี่หาไม่เจอนะคะ ตอนนี้หาเจอแล้วก็เลยเอามาฝากกันนะคะ คลิปนี้ก็ทำสั้นๆนะคะ เดี๋ยวจะลองปลดประแจดูนะคะ ออย่างในกรณีนี้เราก็จะมีใครบ้าง ถ้าคือเราจะเหลือไว้เฉพาะคนที่เราสนิทแล้วก็ไว้ใจนะคะ ประแจนอกนั้นเราก็จะปลดออกใช่ไหมคะ เออเราก็จะปลดของน้องนานาออกไป มันก็จะหายไปรูปก็จะหายไปเลย อย่างของพี่สกลเนี่ยเป็น อ่าเป็น เอฟ ซี พี่สกลเราก็จะกดออกไปนะคะ เราจะค้างพี่พี่ชายเราไว้ของน้อง ของน้องออยนี่ก็เป็น เอฟ ซี น้องออยนะคะ เป็นบ้านรองเราก็กดออกไปนะคะ อย่างโตเตวิถีชาวบ้านเนี่ยเราก็สามารถกดออกไปได้นะคะ พี่หลอบชาแนลเนี่ยเราก็จะกดออกไป เกษตรนงเนี่ยน้องสาวค่อยเอาไว้ก่อนนะคะ อย่างของเนี่ย อ่าอย่างของพี่อายุนะคะนิชาจะกดของพี่อายุออก เวลาไลฟ์สดเราก็จะใส่ให้ใหม่อย่างเงี้ยก็จะกดเครื่องหมายกากบาทตรงนี้ออกเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบ้านของป้าตีอย่างเงี้ยเป็นบ้านรองของป้าตีเราก็จะกดออกแบบนี้นะคะ ของคุณยายโฉมเนี่ยเป็นบ้านรองคุณยายโฉมเขาก็จะกดออกแบบนี้นะคะ อย่างของเจนาเป็นบ้านจริงยัมมี่ทีวีเนี่ยคือคนไหนที่ไม่ค่อยเข้ามาเราก็จะกดออกอย่างเงี้ยนะคะ อีสานบ้านนาพาม่วนนี่เป็นของคุณหมอเราเอาไว้นะคะ เพราะว่าคุณหมอเป็น เป็นครูพี่เลี้ยงของเราตั้งแต่ที่แรกนะคะ อย่างของพี่สองเล่เนี่ยเราก็กดออกไปก่อน แล้วก็เวลาพี่เพิ่นมาก็กดให้ใหม่ อมรรัตน์นี่ก็กดออกไปนะคะ อันนี้ของพี่ต้นไม้มีสองบ้านของมาดามกรมก็มีของสาวพิจิตรก็อยู่นะคะแม่อาจนี่ก็กดไว้อดออกนะคะ ของยายไพก็จะมีอยู่ไม่กี่บ้านนะคะ อย่างเมื่อกี้ของพี่กิ่งวงอินเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่เราก็จะกดออกไปนะคะ แล้วก็ อนงยานสารเนี่ยเป็นของเกษตรนงเราก็กดออกไปนะคะ เป็นบ้านดันไปของเขานะคะ หนุ่มคำตะกร้าเนี่ยเราก็กดออกนะคะ เนี่ยเวลาที่เราหาเพื่อนไม่เจอเวลาเพื่อนมาคอมเมนต์เนี่ยเราจะเห็นจากหลังบ้านตรงนี้เลยนะทุกคนเวลาเราไลฟ์สดอะเพราะว่าถ้าเราใส่ประแจให้ทุกรอบเราจะเห็นตรงนี้เลย เราไม่ต้องไปเปิดดูคลิปตัวเองนะ เพราะว่าหลายๆท่านนะบางคนไปเปิดดูคลิปตัวเองมันมันก็เป็นการผิดกฎใช่ไหมเราก็จะกดออกไปคนไหนที่เราไม่รู้จักเราก็จะกดออกไปนะคะ อย่างน้องที่ไม่ค่อยเข้ามาเราก็จะกดออกไปอย่างเงี้ย เนาะแม่น้องเจนี่ก็เข้ามาบ่อยนะคะของพี่สุชาติเนี่ยแกมาดันให้บ่อยนะคะเออเราก็จะเอาไว้เพราะว่า เวลาแกมาก็จะได้มีประแจ ของพี่บัววอนนี่เป็นบ้านดันหรือเปล่านะคะเอาออกไปเพราะว่าแกมีบ้านจริงบ้านใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะฝรั่งรักเธอเป็นเธอเอาเอาของพี่จอร์ดออกไปก่อนนะคะ เหลือเจนาเหลือพี่วันเหลือคุณหมอนะคะคนึงนิดน้องวิวีนี่เป็นบ้านดันก็เอาออกนะคะ อืมนิทานอนุบาลเอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้ทะเลาะกันก่อนนะคะนิทานอนุบาลเรา เราชอบนะคะ เราชอบเด็กอนุบาลเราชอบทะเลาะกับเด็กนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนแบบ <laughs> โรคจิต อันนี้อย่างของพี่ไม้ก็ออกได้นะคะคนตลอนฝันก็ขออนุญาตปลดออกเนาะเดี๋ยวใส่ให้ใหม่นะคะ อย่างคุณยายโฉมเนี่ยเออก็ปลดออกได้หรือเอาไว้ก็ได้นะคะของพี่ต้นไม้ของพี่สนธยาก็ปลดแกออกไปก่อนเนาะ ของท่านแปรก็ปลดไปก่อนนะคะเราก็จะเหลือไว้ พี่ๆที่เรา รู้จักแล้วก็ อยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะคะของพี่หนุ่มราศีก็ปลดออกไปก่อนนะคะ ของพี่สุชาติเนี่ยแกหาเวลาอยู่เดี๋ยวเอาแกไว้ก่อนนะคะอย่างคุณพึ่งเนี่ย ผู้ที่ได้รับการอนุมัติเนี่ยเราไปกดให้แกเป็นผู้จัดการเราก็เอาแกออกไปนะคะเออเอาออกไปไม่ต้องมา ทำอะไรกับช่องคอยหรอกนะคะแล้ว ต่างๆตรงนี้บล็อกลิงก์นู่นนี่นั่นก็ตรงนี้นะคะถ้าบล็อกลิงก์เรากดเข้าไปปุ๊บมันจะมีให้เราบล็อกเลยว่าลิงก์ไหนลิงก์ไหนเนาะแต่เราจะไม่กดนะคะพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยเออเราก็จะเหลือไว้เฉพาะเพื่อนๆที่เราสนิทแล้วก็ไว้ใจกันนะคะ เนี่ยเราก็จะเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เราไม่สนิทหรือว่าเราไม่นี่เราก็กดออกไปหมดได้หมดเลยนะคะ อืมหรือไม่ก็กดออกให้หมดแล้วก็ไปใส่ให้ใหม่ก็ได้นะคะเนี่ยก็คือทำให้ดูแบบนี้เลยเนาะ อืม เจนาทำไมมีหลายช่องจังเนี่ยเอาออกไปสักช่องไหมเนี่ยเจนาพาลุยช่องไหนช่องจริงวะเนี่ย อ๋อนี่ เอฟ ซี เอา เอฟ ซี เจนาออกไปนอนเทแล่อยู่บ้านก่อนนะคะ ยายไพนี่แต่ก่อนเป็น เอฟ ซี แต่ตอนนี้ยายไพเป็นช่องจริงหมดนะคะต้องเก็บ ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคุณยายไพเป็น ขาดัน เกาะคุณยายไพจนไลฟ์สดผ่านนะคะกับคุณหมอนะคะเป็นเป็นพี่เลี้ยงหลังบ้านแล้วก็พี่ๆทุกท่านเป็นพี่เลี้ยงหลังบ้านกันหมดเลยนะคะเนี่ย คอยดูแลเรามาตั้งแต่เรา เอ่อเปิดช่องใหม่ๆไลฟ์สดใหม่ๆนะคะ มาจอดให้แบบไม่ขึ้นมาคอมเมนต์ก็มีเยอะแยะนะคะ อย่างพี่ตีหนับนี่ก็ตามมาตั้ง ตามกันมาตั้งแต่ไลฟ์สดใหม่ๆเลยนะคะ มาคอยแนะนำคอยเป็นพี่เลี้ยงให้นะคะ ทุกคนเนี่ยมีความรู้หมดเพียงแต่ว่าพี่เขาจะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเองนะคะ หาความรู้ได้ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ให้คุณยายฉิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Kiitos moi moi.